ทุกคนอาจจะคิดว่า Air Hostess แค่แบบเสิร์ฟ chicken or beef อันนี้คือคิมแชร์เลยละกัน คิมเชื่อว่าถ้าคนที่ไม่ได้อยากเป็นแอร์จะไม่รู้เรื่องนี้เลยก็คือหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
เราจะมีการด่านแรกก็คือเราจะเรียกกันแบบด่านห้าหกวิไม่กี่วิแล้วก็ได้ตกรอบเลย <laughs> อย่างที่เราให้ฟัง ก็บางคนจะชอบเทียบการสมัครแอร์เหมือนการประกวดนางงาม
อืม
แต่คิมบอกเลยว่ามันก็จะมีแบบรอบทำ group activity มีด่านหนึ่งด่านสองแล้วก็ภาษาอังกฤษอะค่ะ เราก็จะต้องสอบภาษาอังกฤษของสายการบินด้วย ถ้าอย่างเป็นของสายตะวันออกกลาง แต่ถ้าเป็นสายในไทยเขาจะใช้ TOEIC เนาะแต่ถ้าสายนอกจะไม่ค่อยใช้ เขาจะมีข้อสอบของเขา แล้วก็มีสอบ สอบพูดอะค่ะ สอบคล้ายๆ public speaking ด้วย
โอ้โห
ใช่ สอบแบบนั้นเลย เขาให้สอบแบบนั้นต่อหน้ากรรมการเลย โดยที่ไม่ไม่ไม่ได้ให้โจทย์มาก่อนนะ
เป็นแบบพูดฉับพลัน
เราไม่สามารถรู้โจทย์ได้ ใช่ค่ะ
impromptu เป็นอย่างนั้นเลย
yes ใช่เลยประมาณนั้น คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะ ก็คือเขาจะให้พูดก็คือพูดแบบนั้นเลย
อืม อืมแล้วคุณคิมตอนนั้นตื่นเต้นไหมอะ
ตื่นเต้นทุกรอบที่สมัครค่ะ
อะไรนะ
ตื่นเต้นทุกรอบที่สมัครเลยค่ะ
ไม่แล้วปินจะถามว่าเราคิดว่าทำไมเราถึงได้รับการคัดเลือกล่ะคะ จุดแข็งของเราเออ
คิ ด คิดว่าน่าจะเป็นเพราะหนึ่งเรื่องของทีมเวิร์กเรื่องของการตอบคำถาม แล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยการใช้ภาษาทุกทุกด่านที่คิมพูดคือใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ
อ
ไม่มีการพูดภาษาไทยเลยไม่มีเลย
ืม อย่าลืมติดตาม The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage The Study Time The State Time และที่ YouTube The State Time อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ